งประจําสัปดาห์นะครับของคนเกิดวันศุกร์ประจําสัปดาห์ของวันที่3 1มกราคมถึงวันที่6กุมภาพันธ์2564นะครับมาดูไพ่กันไพ่ที่ได้มี3ดาบกระตุมูลตําแหน่งนี้เป็นเรื่องของการงานตําแหน่งนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับสําหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์ สําหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาการมันทรงๆทรงๆจาจะดีจะไม่ดีมาเนี่ยเหนื่อยมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ยังต้องแบกรับความรู้สึกความเหนื่อยใจความเจ็บปวดในแง่ของการทํางานอยู่นะครับอาจจะผิดหวังถูกบอกเลิกสัญญาบอกเลิกโปรเจกต์ทั้งๆที่ตัวเองตั้งใจทํามากๆเนี่ยได้เลยนะคนที่เรียนอยู่อาจจะได้เกรดไม่ดีหรือว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเรียกไปตัดคะแนนให้เกรดเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่หรือถูกรีเจตงานกลับมาแก้ไขอ่ะอะไรเช่นนี้แล้วก็ไม่ใช่แก้ไขธรรมดานะแก้ไขเยอะด้วยนะครับช่วงนี้นะครับไพ่าสามดาบขึ้นก็ต้องเตือนคนเกิดวันศุกร์ว่าให้ละมัดะร,ออร,มะร,ระวังเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษย้านะครับระวังเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษในตัวของท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่มันปั่นป่วนทางความคิดปั่นป่วนทางความรู้สึก ภายในจิตใจวุ่นวายครับสถานการณ์โดยรอบเนี่ยมันค่อนข้างจะบีบรลังทำร้ายตัวคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยพอสมควรเลยจนทําให้เราเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยไม่อยู่ควบคุมตัวเองอะไรไม่ได้นะครับปากเนี่ยอาจจะร้ายมากขึ้นปากเนี่ยอาจจะจัดมากขึ้นมันก็จะนําพาไปสู่ความเจ็บปวดในอนาคตในสัปดาห์นั้นได้เช่น ด่าเข้าไปแล้วกลางคืนกับนอนคิดแต่เออกูไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลยว่ะเฮอ้อจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะยิ่งเป็นการตอกย้ําทาร้ายตัวเองไปฉะนั้นต้องระมัดระวังเลยครับเรื่องคําพูดนะครับสู้นะครับสู้เงียบไปเลยดีกว่าในสัปดาห์นี้อยู่เฉยๆปล่อยไปยอมกลืนความเจ็บปวดกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่บ้านตัวเองดีกว่านะครับแต่ในแง่ของคนที่ทํางานที่เกี่ยวข้องกับงานสายกรรมงานเสริมความงานงานอะไรที่มันต้องใช้มีดใช้ไม้อะไรพวกเนี้ย เออมันก็ใช้ได้พอไปได้พอพอจะดีอยู่นะครับเรื่องของการเงินต้องบอกว่ามันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานด้วยในเมื่อการงานมันไม่ค่อยสักเซสไม่ค่อยประสบความสําเร็จเท่าไหร่นักนะครับเรื่องการงานมันไม่ค่อยแย่ดั่งใจเท่าไหร่นักนะมันก็มีโอกาสที่จะถูกบอกยกเลิกสินค้าถูกแคนเซิลสินค้า รายต่างๆดูการเงินก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้องบอกแบบนี้มีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปเพราะเรื่องของอารมณ์ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการซื้อของตามอารมณ์เพราะโกรธแม่ค้าที่แม่ค้าหรือพนักงานขายเนี่ยมาดูถูกหรือว่าใช้สายตาที่มันดูถูกเราว่าเอ้ยแต่งตัวอย่างนี้จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าเลยซื้อโชว์แม่ค้าแม่งซะเลยเฮ้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทําไมเออเป็นมัน,เป,น,เ,ปนเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์อ่ะสัปดาห์นี้สาหรับคนเกิดวันศุกร์ นะครับหรือถ้ามองอีกแง่หนึง่งในคนที่ทำธุรกิจนะเราส่งสินค้าไปลูกค้าอาจจะตำหนิมาว่าสินค้าอถนี้ที่เราส่งไปเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ได้คุณภาพที่แท้ทรูมันไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งกลับส่งกลับมาเราก็ต้องออกเงินในการส่งกลับออกเงินในการตกเบิกอะไรไปอย่างเงี้ยโอกาสเสียเงินเสียทองเสียโอกาสแบบนี้ได้นะครับนะครับก็รวมไปถึงอาจจะถูกตําหนิ ต้องทํานายลวงหน้าไว้เลยว่ามีโอกาสที่อาจจะถูกตําหนิจ,จากลูกค้าต่อว่าจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ด้วยเนาะต้องต้องคุมอารมณ์ดีๆเพราะหลายๆอย่างมันไปนดังมาเตะเข้ามาถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้มันจะเป็นการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปนะครับมาดูเรื่องของความรักกันเรื่องของความรักโอ้ยก็ยังได้ไพ่ที่มันเป็นแบบแฮงแมนอะมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ใช่ไม่ดีมันไม่ดีเลยนะสำหรับไพ้แห่งแมนในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในสภาวะหรือเจอสถานการณ์ที่มันเจ็บป่วยด้านความรักเลยคู่รักแฟนคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยนะครับในบางรายที่มีปัญหาเรื่องของละแห่งนั้นมาก่อนเนี่ยมันอาจจะทําให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงเรื่องของความรักเนี่ยได้ประเภทแบบเลิกกันแล้วชาวบ,บ้านเอาไปเมสาไปนินทา ไอแบบนี้หรือว่าคููลักเขาแอบม,มีกิก๊กทุกกิก๊กทุกกิก๊กอะไรกันในที่ทําง,งานเราก็รู้แล้วแค่คลายแต่เราก็จับไม่ได้แ้เปอร์เซนต์แต่คนในที่ทําง,งานเนี่ยโอ้ยเมาส์แตกสแลกขานน้าลายแตกฟองไปแล้วนั่นะมันจะตกไปที่ปากชาวบ้านอะไรแบบนี้ต้องระวังตัวด้วยเนาะนะครับต้องแนะนำแล้วล่ะอันนี้ต้องแนะนำนั่นขออนุญาตแนะนำคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะดู ผมต้องบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้อยากจะให้แนะนําไปทําบุญนะครับทําบุญทําทานยอมควักทรัพย์ควักเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยทำบุญกับผู้พิการพระสงฆ์คนป่วยผู้ป่วยที่อาพาธนะครับหรือสัตว์ใหญ่ประเภทแบบไปดูแลช้างป่วยช้างพิการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะพยายามบริจาคทรัพย์แก้เคลดเอานะหนักจะได้เป็นเบาเป็นสัปดาห์ที่ผมต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์กับวันอังคารเนี่ยก็ข้างจะหนักทีทีเดียว ไม่ให้หนักดีหนักมากทีเดียวนะครับแต่วันอังคารเขาหนักกว่านะ,อะไอ้ของเรานี่มันยังวันมาสูสีว่ะถ้าแบบนี้ต้องสู่สีอะยังไงสัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นชาวพุทธพยายามห้อยหลวงพ่อสุธรนะครับห้อยพญาพุธหรือห้อยพญานาคก็ได้ห้อยเทพห้อยอะไรติดตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือเนี่ยติดตัวบูชาไว้หน่อยนะครับก็ขอให้โชคอยู่ข้างท่านครับคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้สวัสดีครับ ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้วหมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้หมอมิ้นอัพคลิปอะไรอัพดวงประจำสัปดาห์จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ